ใต้ต้นไม้ล้มนะครับ ได้อีกแล้วครับผม
ด้วย
โอเคครับผมที่นี่เขาบอกว่ายิงไม่ได้นะครับปลานะครับตอนนี้เราจะไปยิงปลากันนะครับผม ก็ น้องเขาอยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ จะพาเราไปยิงนี่เป็นลำห้วยนะน้ำใสมากครับผม ต้นไม้ก็แบบโอ้โห อุดมสมบูรณ์มากครับผม เราไปดูกันว่าปลาที่นี่จะเยอะไหมนะครับผม
เยอะแน่นอนครับ
กับบรรยากาศนะของพี่น้องชนเผ่าลาหูนะครับเขาก็ ความเป็นอยู่แต่ละหลังก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม บ้าน
งบป่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชุดหล่อมากเลยเนี่ยสวัสดีครับโอ้
ครับ
ครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็ต้องผ่านหมู่บ้านแล้วก็ตอนนี้เข้าไปจะไปลำห้วยแล้ว ก็ ตอนนี้น้องเขาอยู่ข้างบนนะครับ เขาบอกว่าปลาที่นี่เนี่ยเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราจะได้ปลาเยอะแค่ไหนครับผม โอ้ มองลงไป เห็นหมู่บ้านเลยครับ นี่ครับผมหมู่บ้านมีประมาณสามสิบกว่าหลังคานะครับผมที่นี่ ปะ
แล้วมันจะมีถนนขึ้นไปครับ
โอ้
ไปไล่ไปสวนครับ
ครับครับ
ที่จะเป็นห้าม
นี่ฮะ แม่น้ำก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะลงไปแล้วก็จะไป น่าจะไปหาตรงนี้แหละครับผม โอเค ฮะ เราต้องลัด ลัดหมู่บ้านแล้วก็ลัดลำห้วยขึ้นมานะครับผม นี่ เราก็จะได้ เขตตรงนี้ยังเป็นเขตของการอนุรักษ์นะครับเขาก็ยังไม่ให้แต่ต้องขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนึง นี่ผม
นี่น้ำใสมาก
น้ำที่นี่ใสมากครับ เห็นตัวปลาเลยนะ บรรยากาศดีมากครับผม เราก็จะลงมาทาง ข้างลำห้วยเสร็จแล้วเราก็ลัดเลาะมา
นี่นะ
ตามลำห้วยแล้วเราจะเจอ แม่น้ำใกล้ๆเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวน้องเขาจะเริ่มดำ
มีปลาเยอะมาก
เนี่ยผม
นี่มันจะมีนี่
อ๋อนี่ฮะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในนี่ในช่องนี้
นี่
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหมอ๋อเห็นแล้วครับ นี่ฮะ เป็นสูตรนะครับ ก็ พอได้ใบไม้มานะครับ เราจะล้างครับผม ทำความสะอาดหน้ากากนะครับ อ๋อมีฟองเลยนะครับ
มีฟองแล้ว
อ๋อนี่ไม่ต้องใช้แฟบอะไรเลยเนาะ
ครับผม
อัตโนมัติเลยนะ นี่ต้องล้างให้มันสะอาดก่อนนะครับ ร้อย
Pakat tiga. Baba. โอ้โอ้ตัวเราจะเก่า ฮะ ได้บ่
โอ้นี่ครับผมที่เราได้เมื่อกี้นะ จะเป็นปลาขาวนะครับผม นี่ครับผม นี่ ตอนนี้น้องเขาขึ้นไปข้างบนอีกนะครับน้ำตัวนี้ค่อนข้างที่จะลึกแล้วนะครับผม มานี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับข้างบนนี่เหมือนฝนจะมาแล้วครับผมเนี่ยฟ้าร้องแล้วครับผม ตอนนี้พวกเราก็มา ที่ลำธารนะครับผมในหมู่บ้านนะครับผม นี่ก็เจ้าบ่าวนะฮะวันพรุ่งนี้ก็จะแต่งงานแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นนะผม
เนี่ยเมื่อกี้ก็ถ่ายกับเจ้าสาวไป ก็ตอนนี้เจ้าสาวก็เก็บผักกูดอยู่ตรงนู้นนะครับผมบรรยากาศที่นี่ดีมากครับผม แล้วที่นี่เขาบอกพี่ชายของแฟนเขาบอกว่าที่นี่เยอะมากใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ปลาอุดมสมบูรณ์มากนะครับข้างบนนี้ก็ เนี่ยฮะเราจะดูแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ข้างบนนู่นแล้วครับผมเดินไปอย่างรวดเร็ว บรรยากาศดีจริงๆครับที่นี่
我
ได้อีกแล้วครับผม
ไปแต่งกระเป๋ากู
นี่ แม่โอ้อะ
ป้า ป้าไม่ได้สักตัวเลยนะแต่พี่ชาย
เออเดี๋ยวก็ได้แหละ
ทำอะไรหนุ่ม
เอาเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวก็ได้แหละ ไอ้ต้องสีสีแทนดีกว่า
อ่า นี่ฮะ
พรุ่งนี้
จริงๆได้หลายตัวนะแต่พอดี
เราดาว
จริงๆเราได้หลายตัวครับผมแต่มันหลุดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเป็นปลาขาวอย่างนี้นะ
ให้โดนทีไรแล้วก็ช่วยดู
วิธีเอาก็คือเขาจะดำน้ำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ปลามันจะไวมาก บอกว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะได้เยอะมากครับเป็นหลายกิโลนะ แต่ตอนนี้มันเป็นกลางวันนะครับผมปลามันไวมาก ต้องไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม เนี่ยผมไปแล้วไล่ขึ้นไปข้างบนนี่ละ เข้าไปที่ใต้ต้นไม้ล้มนะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะ เนี่ย
เอาก้าดูขับแปะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวน้องจม
เดี๋ยวกัน
เก็บอะไรครับเนี่ย
หมูผัดกดค่ะ
ไหนครับดูหน่อยได้ได้เท่าไหร่แล้วครับ
และเท่านี้เองค่ะ
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยผักกูดอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยกลางป่าครับผม
เฮียอุ้ยไม่ต้อง
น้องเขาบอกว่าเป็นปลาทหารนะครับผมดูลักษณะปลา
ไม่ต้อง
เมาก็เมาอ่ะ
ตัวเล็กๆนะครับผมเนี่ย เหมือนทหารเลยนะครับผม อันนี้ที่เราได้กันนะครับผมโอ้อยู่ในนี้ด้วยก็มี นี่ครับผม ปลาทหารครับผม <laughs> แล้วก็นี่ฮะเราก็ได้ผักกูดนะครับผมวิถีธรรมชาติครับผม น้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
โอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูว่าผมจะทำอะไรอีกนะฮะที่บ้านนี้นะครับแล้วก็ วันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการแต่งงานของอ่าน้องฟิล์มนะครับหรือว่าเป็นหลานนะครับผมก็วันพรุ่งนี้เราจะร่วมเฉลิมฉลองแต่งงานกับเขานะครับแต่วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับมีที่ท่าน่าท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับเป็นธรรมชาติที่สวยงามเลยทีเดียวขอบคุณสำหรับ อ่าน้องๆด้วยนะครับที่มาช่วยในการหาปลาให้เราดูในวันนี้นะครับและเราก็ได้ชมว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมครับ <laughs>